ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูชวนชมกันครับผมชวนชมในฤดูฝน ก็ส่วนมากนะส่วนมากจะมีเชื้อราติดตามใบอย่างนี้นะเป็นจุดดำๆอย่างนี้เพราะว่า จะไม่ค่อยได้รับแสงแดดแสงแดดจะไม่เพียงพอทำให้ชวนชมออกดอกได้ไม่สมบูรณ์ บางบางช่อดอกก็จะมีอาการดอกดอกดำดอกร่วงอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมอันนี้คือชมในฤดูฝนต้อง เอา ดึงขึ้นมาเป็นพวงได้ไหม ดึงแรงไปออกมาหมดเลย ก็ยังเหลือดอกไว้ไว้ดูอยู่นะครับผมก็ ช่วงฤดูฝนต้องทำใจนิดนึงนะครับผมชวนชมอาจจะไม่ค่อยมีดอกให้ได้ดูครับผมก็ ผมก็มีไม้อยู่มาดูตัวนี้ก่อนนะ อ๋อนี่เป็นไม้ชั้นเดียวครับผมชั้นเดียว ไม้ชั้นเดียวก็จะมีไม้ใหญ่อยู่ อันนี้เป็นไม้โขดใหญ่ๆรากใหญ่ๆนะอันนี้ไม้ใหญ่นะ กระถางใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นแดงเป็นแดงเป็นไม้ที่ผมตัดตัดแล้วนะตัดตัดฟอร์มให้แตกกิ่งเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้ ทรงพุ่มมาประมาณนี้แหละอันนี้เป็นแดงดอกซ้อนนะอันนี้จะดอกสวยต้นนี้อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะเป็นต้นแม่พันธุ์ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทต้นนี้ ไม่มีค่าส่ง อันนี้จะเป็นแดงกุหลาบเป็นแดงอีกแบบหนึ่งนะแดงกุหลาบอันนี้จะเป็นตอลีลาให้ตายแบบนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทต้นนี้ ส่วนเพชรบรรณาต้นใหญ่มีต้นนี้นะมีต้นเดียวที่ผ้านี่แหละ อันนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยนะเพชรบรรณาจะแตกฟอร์มไปเองตามธรรมชาติของของไม้นะจะแตกฟอร์มไม่เก่งค่อยขยายฟอร์มไปเองตามธรรมชาติ เราสามารถตัดแต่งกิ่งได้ไหมก็ตัดแต่งกิ่งได้ทั้งหมดนะเราต้องการตัดแต่งกิ่งได้แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องปล่อยไว้ให้ไม้แตกฟอร์มเองตามธรรมชาติครับผม แล้วก็จะมีเพชรบรรณานี่ด้วย อันนี้เพชรบรรณา กำลังเริ่มแตกฟอร์มใช่ไหมนี่คือไม้ไม้เริ่มแตกฟอร์มไม้จะแตกฟอร์มแตกกิ่งเองตามธรรมชาติ ก็จะแตกแบบนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่คู่นี้นะครับผมอยู่ที่คู่ละสี่ร้อยหกสิบบาทนะอันนี้ไปเป็นคู่นะครับผมคู่ละสี่ร้อยหกสิบบาทเป็นเพชรบรรณา อันนี้ก็ ฟอร์มตัวนี้จะดูเตี้ยๆลงมาหน่อยนะฟอร์มนี้ก็จะดูสวยกับท่านรัดดีแล้วไม้ก็จะค่อยแตกฟอร์มเองเพราะเพชรบรรณาก็จะเราต้องทำใจหน่อยนะต้องรออายุนิดนึงถึงจะมีดอกให้ชื่นชมแต่ว่า ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับผม ก็อาจจะโตช้าหน่อยนะเพชรบรรณาเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้านะ แล้วก็ใช้วิธีการเร่งปุ๋ยเอาอย่างเดียวนะการที่ให้เพชรบรรณาโตต้องใช้วิธีเร่งปุ๋ยอย่างเดียว คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะของเพชรบรรณาก็คู่นี้ก็สี่ร้อยหกสิบบาทเช่นกัน เป็นไม้อมตะนะเป็นไม้ที่ฟอร์มอันนี้เขาเรียกว่าไม้อนาคตนะไม้อมตะแต่ว่า อันนี้เป็นไม้ที่เสียบกิ่งแล้วเพชรบรรณาเป็นไม้เพชรบรรณาใช้วิธีการเสียบกิ่ง คู่นี้อยู่ที่สองร้อยหกสิบบาท เพชรบรรณาเสียบกิ่ง เดี๋ยวมีไม้สีอยู่นะชุดหนึ่งครับผมเป็นไม้สี เจ้าเบาถอยลูก อันนี้ตัวนี้จะเป็นเหลืองดราก้อนนะ เหลืองดราก้อน ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอะไรนะเพราะผมก็เสียบไม้ หลายแบบหลายชนิดเหมือนกัน ตัวนี้ น่าจะเป็นแดงงซับนะผมคิดว่าเป็นแดงซับแน่ต้นนี้ แดงซับนะนะอันนี้ เดี๋ยวยังไม่เห็นดอกไง แต่ก็ แดงซับแหละนะตัวนี้ไม่ผิดหรอกดูใบแล้วก็รู้เลยใบแดงซับเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น โชกุนนะน่าจะเป็นโชกุนต้นนี้ ตัวนี้จะไม้ที่โขดสวยนะอันนี้ไม้ฟอร์มอย่างนี้เปรียบในอ่า ก็สูงประมาณนี้นะ หนึ่งคืบก็จะเป็นไม้ที่ที่สวยในอนาคตเพราะว่าจะเป็นไม้อนาคตสวย หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้น สี่ต้นนี้สี่ร้อยบาท ราคารวมส่งแถมต้นนี้ให้ด้วย แถมต้นนี้ให้เป็นห้าต้นรวมห้าต้นเป็นสี่ร้อยบาทหากท่านใดจะลองเอาไปเลี้ยงดูเอาไปทำสายพันธุ์ได้หมดนะ ไม้เหล่านี้เอาไปสร้างเป็นสายพันธุ์ต่อได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมเช้านี้ก็มาเท่านี้ก่อนครับผมก็เดี๋ยวจะได้ทำอย่างอื่นต่อไปครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ไม่รู้ว่ากำลังใจยังอยู่ไหมครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ตัวนี้ไม้ไม่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เอามาถ่ายให้ดู มาถ่ายให้ดูก็ประมาณนี้แหละก็มี ดอกสวยบ้างไม่สวยบ้างโอเคนะครับผมขอบคุณขอบคุณแล้วก็สวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ